สวัสดีค่ะ หมอการนะคะ หมอยาสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้หมอการก็จะนำเสนอนะคะ เกี่ยวกับต้นมะละกอเนี่ยค่ะ ว่ามะละกอมีสรรพคุณยังไงนะคะมะละกอนี้ก็คือ ใช้รากแก่นะคะลดฉุนเอียนสรรพคุณของเขาขับปัสสาวะแล้วก็แก้กามโรคได้ด้วยค่ะ รากนะคะรากแก่นะคะ แก้กามโรคได้นะคะ ส่วนรากอ่อนของเขานะคะ มีรสฉุนเอียนเล็กน้อยนะคะสรรพคุณบำรุงน้ำนมนะคะ ถ้าเป็นรากอ่อนนะคะบำรุงน้ำนม ถ้าเป็นยางนะคะ ยางของมะละกอนี้นะคะสรรพคุณของเขากัดแผล หัว หูดแล้วก็สิวนะคะฆ่าพยาธินะคะฆ่าพยาธิผิวหนังได้ด้วยค่ะ นะคะฆ่าพยาธิผิวหนังกำลังออกนะคะ แล้วก็ส่วนลูกนะคะ เราก็ไปทำส้มตำนะคะ แกงส้มแล้วก็เอาไปทำแกงเหลืองนะคะภาคใต้เนาะใส่ปลาทอดนะคะ นี่คือสรรพคุณของเขานะคะ เพื่อนมะละกอนอกจากเราไปทำส้มตำได้แล้วนะคะ เราก็ไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปบำรุงน้ำนมสำหรับมารดาที่ให้นมบุตรลูกนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นโรคพยาธิผิวหนังนะคะ ก็ใช้ยางของเขานะคะ ฆ่าโรคพยาธิผิวหนังได้นะคะ แล้วก็หูดแล้วก็สิวด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้หมอกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ